Roithai Idea.
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาและรอยไทยไอเดียค่ะ วันนี้สาอยู่กับภารกิจอิ่มท้อง Long Time ค่ะ กับเมนู Chicken Tofu Bruschetta ซอสผงกะหรี่นั่นเองค่ะ ปรุงรสเนื้อไก่ของเรานะคะ ด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทาด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ เต้าหู้เนี่ยเราก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยด้วยเหมือนกันนะคะ เล็กน้อย เอาแค่ด้านบนกับด้านล่างก็พอนะคะ เราทำเป็นแบบสเต็กไก่อะไรเงี้ยนะคะ เสียบเข้าไปตรงๆนะคะ แล้วก็หมุนไปด้วยนะคะ ระหว่างเสียบไก่นะคะ ลงไปทั้งไม้เลยค่ะ เต้าหู้ของเรานะคะ ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เต้าหู้สาตอนนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นเลย พักไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วไก่อุ้ยสีสวยงามเอาขึ้นแล้วค่ะ สาจะมาทำตัวน้ำซอสกันค่ะ สาเลือกใช้นี่เลยค่ะ รอยไทยซอสผัดผงกะหรี่นะคะ 1 ช้อนเลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ความร้อนยังได้อยู่นะคะ ใส่น้ำลงไปละลายค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ ตอนนี้น้ำซอสก็เสร็จแล้วนะคะ กริลไก่ก็เสร็จแล้วเต้าหู้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ เริ่มจากน้องไก่ของเราก่อนค่ะ เต้าหู้ค่ะ ส่วนตัวซอสนะคะ สาจะราดไปบนเนื้อไก่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยต้นหอมซอยค่ะ พริกค่ะ พริกไทยเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ และนี่แหละค่ะคือ Chicken Tofu Bruschetta นะคะ ซอสผัดผงกะหรี่นั่นเองค่ะ ไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ติดตามได้เสมอค่ะในรอยไทยไอเดียและสาค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Ampolfood.